เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าคนเรามี2กระเพาะค่ะ กระเพาะหนึ่งไว้กินของคาว อีกกระเพาะหนึ่งเอาไว้กินของหวาน ต่อให้กินคาวมาอิ่มแค่ไหนยังกินของหวานได้เสมอเลย เรื่องนี้จริงหรือเปล่าวันนี้ปามจะเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าทางกายภาพเรื่องนี้ไม่จริงแน่นอนนะคะ เรามีกระเพาะอาหารอันเดียวแล้วก็ไม่ได้แยกโซนคาวโซนหวานด้วย แต่ว่าเรื่องนี้วิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยเป็นความอิ่มตามกลไกของประสาทสัมผัสนะคะ พอกินอาหารไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อรสชาติเดิมรสชาติเดียวนะคะ เลยทำให้อยากกินอาหารรสชาติอื่นค่ะ อีกปัจจัยก็คือกลไกความอิ่มตามธรรมชาตินะคะ พอกินอาหารเข้าไปแล้วฮอร์โมนอิ่มจะทำงานเพิ่มมากขึ้น ฮอร์โมนหิวก็จะลดลง แต่ผ่านไปแป๊บเดียวก็จะทำให้เราอยากอาหารแล้วก็อยากจะกินของหวานนั่นเองค่ะ สอดคล้องกับงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะที่มหาวิทยาลัยเดกินออสเตรเลียที่บอกว่ากระเพาะเรายืดหยุ่นได้ค่ะ กินอิ่มแล้วกินของหวานตามเข้าไปความอิ่มก็จะลดลงเพราะว่าน้ำตาลทำให้กระเพาะเราผ่อนคลายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าไม่อยากอ้วนหรือว่าป่วยเพราะน้ำตาลนะคะ หลังกินข้าวเสร็จทำตัวเองให้ยุ่งๆเอาไว้ค่ะ หรือว่าดื่มน้ำตามให้เยอะๆ จะได้ไม่ติดของหวานหลังอาหารมื้อหลักค่ะ ฟังกันแล้วก็อย่าลืม check up สุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามจะได้ check up สาระสุขภาพไปด้วยกันกับปาล์มค่ะ